เราจะดึงไปที่สี่สิบนิ้วครับ ดึงขึ้นไปเลย เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่สิบพอ ครับแล้วตอนนี้เราก็ได้ทำตัวต้นแบบ วัดฟิล์ม เวลาเราตัดเนี่ยเราจะดึงฟิล์มขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีตัววัด นะครับเตะวัดระยะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า มีความแม่นมากน้อยแค่ไหน ครับแล้วตอนนี้เราจะดึงฟิล์มไปที่สี่สิบนิ้วนะครับ เอาเริ่มดึงเลยครับ สี่สิบนิ้วเลยแล้วสี่สิบเอ็ดแล้วอ่ะโอเคไม่เป็นไรอ่ะจอลองวัดสิ เดี๋ยวเรามาวัดดูครับว่าขนาดจะได้ได้ใกล้เคียงหรือว่าเท่ากันไหมตอนนี้สี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ อ้าวสี่สิบสองแล้ว ที่รอยบากนะครับ สี่สิบสองกว่า ก็ถือว่าใกล้เคียงครับเดี๋ยวเราเทสใหม่อีกรอบครับ
สี่สามเมตร
ทำการเทสการดึงเพื่อวัดระยะครั้งที่สองครับเดี๋ยวเราจะดึงกันที่สี่สิบนิ้วครับนี่คือจุดเริ่มต้นครับจะมีรอยบากของตัวฟิล์มไว้ดึงขึ้นมานิดนึง อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง เอาให้ได้ระยะโอเคอาจจะแป๊บนึงนะ เซตค่า อ้าวเริ่มต้นเราจะดึงไปที่สี่สิบนิ้วครับ ดึงขึ้นไปเลย เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่สิบพออ้าววัดครับ
เร็วไหมคนวัดอะ แล้วดึงเพิ่มอีกสี่สิบเอ็ดอีก
เปี้ย สี่เอสแล้ว
อืมเป๊ะ
สี่สิบเอ็ดครับ
สี่สิบเอ็ดเครื่องสี่สิบเอ็ดไหม
สี่สิบเอ็ด
โอเคเครื่องสี่สิบเอ็ดครับ จบ
จบ ง่าย
แสดงว่า เครื่องเราใช้ได้ ครับและตอนนี้เราก็ได้ทำนวัตกรรมเป็นที่สำเร็จแล้วนะครับอันนี้คือตัวต้นแบบเดี๋ยวเราจะทำการพัฒนารูปแบบของมันให้ออกมาเหมาะกับการใช้งานที่เราใช้กันเวลาออกไปหน้างานครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับหรือกดกระดิ่งติดตามเลยครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาด เครื่องมือติดฟิล์มดีๆแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ